เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศกรีมและชา เธอรักฉัน ฉันรักเธอไม่ใช่ไอศกรีมและชา
Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้ม แถมมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ID เล่น แต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ตบเมียด้วยพลังไสยเวทนะ ผมจำชื่อ map ไม่ได้นะ น่าจะแปลว่า Sorcerer อะไรสักอย่างหนึ่งที่แปลว่าไอ้พวกหมอผีอ่ะ เออ นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ map นี้เป็น map เกี่ยวกับจูจูสึไคเซนนั่นแหละนะครับ เฮ้ยเธออย่าเพิ่งเดี๋ยวเปิดคลิปไม่เสร็จเลย น้อง เฮ้ยเธอเล่นตัวอะไรอ่ะ ระวังนะเธอระวังนะ
เขาไม่บอกเหรอ
ไม่บอกเหรอ ไม่บอกเธอก็เจอนี่ โดยกัดยาอ๋อโกโจแน่เลยทรงนี้นี่ไงแล้วไงอ่ะ
เฮ้ย
โดนเข้าไป นี่ไงเธอ นี่ไงเธอดูตบมือ
ตบมือทำไม
ระวังนะ ระวังนะ อะไรเธอมีหรือเปล่า นี่ไง โดนหรือเปล่า นี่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 เอาทำไง เฮ้ยเธอ เฮ้ย เฮ้ย combo นี่ไง combo อะไร เอาตายเลย ในที่สุดผมก็ทวงความสงบสุขให้พ่อบ้านทุกคนได้แล้วฮะ ให้แก้มือก็โจอะ
ไม่
อะไรอะไรอะไรเอ้า อะไรทำอะไรโกโจ
ไม่บอก
น้องน้อง น้อง <laughs> จับให้โดนดิแน่จริงก็จับให้โดนดิ อะไรอะไรนี่ไงโดน combo เข้าไป
ไม่ อะไรอ่ะโป
ไม่โป
โปทำไม เล่นโปทำไม
อะไรไม่โปไม่เคยโปทำอะไรทำเธอระวังนะ
俺の脳内CPU が弾き出した結論は。
ระวังนะ เอาสมองเห็นแต่สมอง อ้าว my brother มาแล้วว่ะ สวัสดีไอ้น้องชาย นี่ไงนี่ไง นี่แหละ นี่ไงโดนเข้าไปเต็มหน้า โอ้ยเธอ โอ้ยโหด <laughs> ชักสยดสยองมากครับทุกคนครับ เด็กดูไม่ได้ นี่เอ้ยเธอทำอะไร โดนเอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Simple Domain คืออะไร เฮ้ยเธอเอาไงแล้วคืออะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยโกโจแพ้โทโดอ่ะ เธอ
อะไร
ดูนี่ไม่มีอะไรตบมือเฉยระวังนะเธอ ระวัง ระวังนะระวังนะ เออ โอ้ นี่ไง อุ้ยจำไม่โดนเอา
กระทืบเลย
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยตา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 ยแน่ ไม่ นี่แหละ เฮ้ยเธอ คนสู้ไม่ได้เขาทำอย่างนี้เนี่ย <laughs> เอ้ย นี่เออ ว้า ว้า เฮ้ยตายได้เนี่ย นี่ไงนี่ไง เธอ เฮ้ยทำไมเขาชนะเธอตาเดียววะ
ชนะเขาสองรอบไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เธอมีการอาเขตยังวะ
ตบมือดิตบมือดิตบมือดิอย่างเงี้ย
ไม่ตบไม่ตบเขาต่อให้ไม่ตบมือเลยอะลองดูว่าโกโจจะสู้โทโดได้ไหม โอเคสู้ได้ <laughs> นี่ไง ขอคอมโบหน่อยดิ
กระเด็นกระเด็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เดินด้วยเอ้ยทำไงอะตายนะตายนะ
โอ๊ย โอ๊ย ดูผลงานอ่ะ
เล่นทีเผลอ นี่ต้องเล่นทีเผลอถอยเลยหนีค่ะ
ตบมือตบมือดิ
ไม่ตบไม่ตบไม่ตบ
ตบมือดิ
ไม่เคยตบมือนะ เขาไม่เคยตบมือ
โอ้โห
ไม่เดิน <laughs> ไม่เดินเดินได้เดี๋ยวเป็นเรื่องนี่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 ทำอะไรเฮ้ยอะไรคุ้นๆเฮ้ย เธอทำอะไรอะไรเธอ อะไรคุ้นๆคุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆว่ะ เฮ้ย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 ไม่ดีละอ้าวไม่โดนอ่ะอ้าวหมดแล้วดิหมดแล้วดิอะไรอะไรนี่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  เอาไปไหนนะเอา ไม่เดินไม่เดินไม่เดินเดินได้เดี๋ยวเป็นเรื่อง เอา ลองแล้วเนี่ยลองแล้ว ลองเลย ไม่มีปราณีทั้งนั้นแหละ
ตบมือทำไม
แต่เธอแพ้แล้วเนี่ยแพ้ทุกรอบเลยอ่ะนี่ไม่ชนะแล้ว แน่จริงก็การอาเขตดิ แน่จริงอ่ะ
กลางอะไรเขาใช้ไปแล้ว
เอาใช้ไปแล้วเหรอ
ใช้ไปแล้วแต่ไม่ได้กด
เธอ
俺の脳内 CPU が弾き出した結論は
มาดี
โดน
ビクトリー。
อ้าว
มาดี
ไปไหนแล้ววะเธอขอร้องขอเธอมันเก็บนาน
มาดี
คิดว่าตามไม่ทันแล้วสินี่ไง นี่พวกพี่พระเอกว่ะพวกพี่เป็นพระเอกเนี่ยพระเอกต้องทำงี้แหละรู้ปะ โอ้ย
อุ๊ย
เขาเขียนโกโจ My brother น้องชายของฉัน
อุ้ย
<laughs> รู้จักก็เปล่ารู้จักเปล่า รู้จักครอบครัวเปล่าเธอเฮ้ยเธออะไรอ่ะอ้าวเขามานั่งฟาร์มเกตแล้วว่ะอย่างนี้เราต้องเล่นตัว ไหนไม่บอกหรอกเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยอ่ะรู้แล้วจะร้อง
คือคนสมุทรปราการนะ
<laughs> มาแล้วพี่มาแล้วทำไงอ่ะถ้าเกิดว่าเขาทำอย่างเงี้ย อะไรอ่ะจะทำอะไร
ไม่บอก
นี่ไงไม่บอกก็นี่ไงนี่ไงนี่ เฮ้ยเธอเขามีกระบองด้วยนะกระบอง
ไม่บอก
อ้าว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 
โอ้ย
พอดีเพ่แม่งบูสลีว่ะ ต่อยก่อนต่อยแล้วยิงต่อยแล้วยิงทำอะไรได้อะเธอโกโจอะ เธอนี่
ไม่บอกละ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เธอขอร้องขอโอกาส <laughs>
ได้โอกาสแล้ว
อุ้ย นี่ไงนี่ไง เออไม่โดนไม่โดน <laughs> ว้าวว้าวว้าว อ้าวร้องแน่เลยอ่ะ ว้าวเกือบโดน อย่าเข้ามานะ <laughs> เอ๊ะ เอ้า เธอเลยจะงู นี่ ไม่ใช่ปืนละเดี๋ยวเขาจะใช้ดาบสู้เธอแล้วกัน ค่อยเกียรติ
อุ้ย
<laughs> นี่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 ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า โดนแล้วโดนแล้ว
そうか、
โอ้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 
そうだな。
แบบนี้ไม่ดีนะเธอแบบนี้ไม่ดีเลยนะอย่า
領域展開。
เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ดิ ขอโอกาสเธอทำอะไรนี่ก็สวยดี นี่ก็สวยดีอะ
อิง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 ว้าวอ้าว
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยวิ่งเลยเธอ
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงฮ่าฮ่าฮ่า ทิม จึก โอ้ย นี่แหละเธอ
คนสมุทรปราการ
เอาตายแล้วไม่ใช่เหรอทำอะไร
เธอซ้ำศพเขา
นี่ไง อ้าว
อะไรอ่ะ
ทำไงอ่ะอ้าว พี่ยังไม่หมดหรอกน้อง วันนี้เป็น skill พี่เยอะว่ะ นี่ไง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  เอาโดนโดนโดนเอา
เอาเราโดนขาดหมดเลยอ่ะ
แล้วก็ แถม <laughs> เก่งจริงๆเลยสมกับเป็นพระเอก
โอ้ย
อะไรเธอทำไร
หมดแล้วใช่ไหมล่ะ
แขนนะดิแขนนะดิ
หมดแล้วใช่ไหมล่ะ
<laughs> ตอนนี้เขาเด็กผีมาละมา อะไรอะไร นี่
เฮ้ย
ขอโอกาส <laughs> ฟันไม่ให้ใช้
อะไร
นี่ฟัน เอ้าว้าว นี่ไงจะหนีไปไหนเฮ้ยเธอขัดได้ <laughs> โอ้ยเลือดยูตะจะหมดแล้วอ้าวหนีได้
ไม่เลือดเต็มอ่ะ
เพราะพี่เป็นพระเอกไง แทงอุ้ยลากเลย นี่เฮ้ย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 อะไรอ่ะอ๋อ <laughs> ทุบเลย
กดไม่ติดจริงจัง
ระวังนะ <laughs> ระวังร้องนะ ระวังร้อง อู้เกือบ จะเข้ามาใกล้โอ้ตายแล้วเนี่ย
ไม่มี
<laughs> ไอ้มีโอกาสเอ้า เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะทำไมตัวปิวเลย
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ แล้วเขากดสี่ไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ
เลขเสียไว้นี่ป่ะเอาไว้เปิดมุกเกนอ่ะ
ใช่ปกติมันต้องกดได้ตลอดสิ
ใช่เหรอชนะว่ะโคตรเก่งเลยอ่ะ
<laughs>
นี่เตะต่อยเตะต่อยฟัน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  นี่ combo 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 สุดตึง
โอ๊ย
combo สุดตึงโอ้ยเกือบตายระวังนะ ระวังนะ <laughs> ระวังนะเตือนไว้แล้วระวังนะ ระวังนะ <laughs> เธอระวังนะ
อ๋ออะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้มันเป็นเหมือนเป็นท่าปิดฉากอะทุบโคตรหลายทีปกติมันทุบแค่ทีเดียวไงแต่พอใกล้ตายมันจะทุบแบบโคตรโหดอะ นี่ไง โอ้ <laughs> ไม่ทันคอมโบสิ <laughs> พี่ล้มก่อนวะโทษทีวะ ทำไงอะเธอ
เธออยากรู้ปะ
ไม่อยากเธออย่าออกเกมนะเธออย่า
เธออยากรู้
<laughs>
失礼だな。
ขอยิงหน่อย
โดนแบบ
ยิง
โดนกับหมดอะ
โอ้ยเธอไม่ตายอ่ะเธอเปิดอาณาเขตอยู่เอาหายไปไหนแล้วอ้าวอ้าวอ้าวโดนนี่หว่า
領域
เปล่า เอากลางอีกรอบเอา
無料空所。
เธอขอร้อง3 2 1ลบปุ๊บอ้าวมาเขาจะเล่นพระเอกโชว์เธอรู้ไหมพระเอกคือใคร
เมกุมิแน่เลยทรงเนี้ย
ไม่พระเอกอะ
บอกอันนั้น โอ้ย
<laughs> นี่ไงพระเอก เนี่ยพระเอกเขาบอกแล้วเนี่ย กดโจแพ้แล้วเนี่ย นี่ไงนี่ไงเนี่ยเขาบอกแล้วเอาระวังนะระวังนะ <laughs> ระวังโดนพระเอกต่อยนะ อ้าว ร้องแล้วเนี่ยร้องแล้ว ร้องแล้ว โอ้ ร้องจริง หายตู้อ่ะ <laughs> อ้าวตายแล้วเหรอสมก็เป็นพระเอกจริงๆเลยว่ะเธอ
อะไรอ่ะ
โอเคหนีเอาครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการต่อยเมียด้วยพลังไสยเวทนะฮะใครอยากไปลองทำตามก็สามารถไปลองทำตามได้นะครับผมไม่รับประกันความปลอดภัยหลังจากที่ทำแล้วนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมกับแฟนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เอาเธอเปิดมุกเกนใส่เขาทำไม
บ๊ายบายจ้า
ว้าว